สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบอนสีอีกครั้งนะคะ วันนี้จะพามาชม นี่ค่ะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นวังทองนะคะ โอ้โหลาย ลายแบบชัดเจนมากค่ะ สีสวยมาก สวยสุดๆค่ะ ดีต่อใจมากมาย ต่อไปก็จะเป็น มิ่งมเหสีนะคะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ สีละมุน มีลายอยู่ในใบ ต้นใหญ่ค่ะ ใบแบบใหญ่กว่าฝ่ามืออีกค่ะ กำลังสวยเลย เดี๋ยวหมุนให้ดูรอบๆนะคะ นี่ค่ะ ซูมดูใกล้ๆค่ะ เป็นอะไรที่ดีต่อใจมากมาย ต่อไปก็จะเป็น โอ้ อันนี้ ธาตุบางแก้วนะคะ ธาตุบางแก้วอ๋อธาตุบางแก้วแผลงค่ะ นี่ค่ะ มีสีแดงๆแต้มอยู่ในใบนะคะ สวยมาก ต่อไปพันธุ์ที่สี่นะคะ ตัวนี้ จะเป็นเจ้ากรุงอังวะค่ะ นี่ค่ะ เห็นเช้าๆแบบนี้ สวยมากค่ะ สังเกตดูที่ก้านเขานะคะ เขาจะเป็นประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ ก้านเขานะคะจะมี ใบตรงนี้ด้วย แล้วก็ มีด้านบนอีกใบหนึ่งค่ะ นี่แหละค่ะความงามของเจ้ากรุงอังวะค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ลูกไม้เมล็ดนะคะ โทนชมพูละมุนมาก แล้วก็มีสีขาวด้วย ตัวนี้ก็คือ ยังไม่กัดสีนะคะ เดี๋ยวต้องรออีกนิดนึง ใบด้านล่างค่ะ ตอนนี้ ก็ แทงแทงหลอดออกมาอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้มีสองต้นนะคะ อันนี้แทงหลอดออกมา นี่ค่ะ หลอดหนึ่ง แล้วก็มีข้างล่างอีกหลอดหนึ่งค่ะ เล็กๆ มาดูลูกไม้เมล็ดอีกอันนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีแบบ คือ สีสวยจริงๆค่ะ อธิบายไม่ถูกเลย ละมุนมาก ความชอบส่วนตัวค่ะ เราก็จะค่อยสะสมสะสมแล้วก็ขยายพันธุ์ขยายพันธุ์ อันนี้เดี๋ยวเราต้องเอามาแยก แยกกระถางอีกนะคะ เพราะว่า เขาเกิดเยอะแล้วค่ะ มีรู้สึกว่าจะมีสามต้นในกระถางสามหน่อค่ะ เอามาแยกหน่อ แต่ว่า ถ้าปลูกเป็นพุ่มๆก็สวยนะคะ คือให้เขาขึ้นหลายๆต้นในกอเดียวกันนะคะ เป็นกอก็สวย ต่อไปนะคะ อันนี้ จะเป็น สหัสเดชาค่ะ สีขาวนะคะ แล้วก็จะมี นี่ค่ะ ตรงนี้ เห็นไหมคะ จะมีแต้มแดงตรงนี้ด้วยขอบใบเนี่ยค่ะ สวยมาก ตัวนี้ก็แตกกอหลายต้นแล้วค่ะ อันนี้ องคุลีมานค่ะ แยกหน่อออกมา หลอดใหม่เริ่มแทงขึ้นมาแล้วนะคะ ใบเขาเริ่มจะกัดสี พอเขาแบบโตเต็มที่นี่นะคะ กัดสีเต็มที่ คือเป็นอะไรที่สวยมาก สวยจริงๆ เดี๋ยวจะค่อยอัปเดตให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ มาดูมัตสุรีนะคะ อันนี้ อันนี้ก็ หลอดใหม่เพิ่งโผล่ขึ้นมา สวยมากเลยค่ะ สี อันนี้ใบนี้แก่แล้วเด็ดทิ้งค่ะ นี่ค่ะใบของเขา สวยงาม มากมาย ต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็น เดือนเมษาค่ะ สะสมไว้นะคะ สะสมไว้ทุกเดือนค่ะ ตอนนี้ได้ได้เดือนเมษามาแล้ว เหลืออีกหลายเดือนเลย ก็ค่อยๆสะสมไป ก่อนนี้จะมีอยู่สองต้นค่ะ ต้นนี้กับต้นนี้ เดี๋ยวต้อง ให้เขาโตกว่านี้ เดี๋ยวจะแยกหน่ออีกทีค่ะ เปลี่ยนแยกกระถางให้เขา นี่นะคะก็เป็นความงามของ บอนสี ที่ เราปลูกไว้ค่ะ วันไหนเหนื่อยๆจากการทำงานมานะคะ มายืนมองดูแล้วรู้สึกแบบสดชื่นมาก ทำให้แบบ เรารู้สึกว่า อืม มีความสุขนะ ใจเย็นลงค่ะ เห็นแล้วแบบอารมณ์ดีค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ